สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออวิธีคุยกับ เอ ไอ ให้มันฉลาดขึ้น ให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดีกว่าแค่สั่งงานทั่วไปนะครับ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่เรียกว่า Meta Prompting กัน จากเอกสารที่เราได้มาซึ่งมันพูดถึงทั้งเรื่องเออเทคนิค แล้วก็กลยุทธ์ในการนำเสนอเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ ก็คือแทนที่เราจะบอก เอ ไอ แค่ว่าทำอันนั้นให้หน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แนวคิดนี้คือการที่เราต้องกำหนดเอ่อเหมือนกับบทบาทหรือบุคลิกให้ เอ ไอ ก่อนเลย ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราบอกเออคนทำอาหารทั่วไปว่าทำผัดกะเพรา เทียบกับการบอกว่า คุณคือเชฟอาหารไทยระดับมิชลินสตาร์นะ ลองรังสรรค์ผัดกะเพราในสไตล์ของคุณมาหน่อย
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ
ค่ะ การทำแบบนี้มันสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะในเชิงธุรกิจที่เราอยากได้ผลลัพธ์ที่มันแบบเป๊ะ แล้วก็มีคุณภาพสูงจริง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อย เอกสารที่ว่าเนี่ยมันพูดถึงหลักการสำคัญสำคัญด้วยใช่ไหมครับ ในการเขียน Meta-Prompt ที่ดี เหมือนจะมีอยู่ ห้า ข้อ
ๆ ใช่ค่ะ มี ห้า หลักการสำคัญเลย ข้อแรกนะคะ คือกำหนดบทบาทที่ชัดเจนให้ เอ ไอ ไปเลย เช่น บอกไปเลยว่า คุณคือหัวหน้าฝ่ายฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรนะ
อืม ครับ
ข้อ สอง ก็คือ ระบุวัตถุประสงค์กับผลลัพธ์ที่อยากได้ให้ชัดเจน เช่น อยากได้รายงานวิเคราะห์ Skill Gap หรือว่าเออขอเป็นแผนพัฒนารายบุคคล หรือ ไอ ดี พี ฉบับร่างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันเป็นการเอ่อตั้งต้นให้ เอ ไอ รู้ว่าต้องคิดแบบไหนและเป้าหมายคืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สองข้อนี้เหมือนเป็นเข็มทิศกับจุดหมายปลายทางให้ เอ ไอ เลย
แล้วหลักการที่เหลือล่ะครับ อีก สาม ข้อมันเข้ามาช่วยเสริมตรงไหนบ้างครับ
อืม ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ อย่างข้อ สาม คือกำหนดข้อจำกัดแล้วก็เงื่อนไข อันนี้ก็เหมือนเราแบบว่าตีกรอบให้ เอ ไอ นิดนึงว่าอะไรทำได้ไม่ได้ หรือต้องอยู่ในขอบเขตไหน
อ๋อ เหมือนบอกว่าห้ามออกนอกเส้นนี้นะ อะไรแบบเนี้ย
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนข้อ สี่ คือการให้บริบทแล้วก็ตัวอย่าง อันนี้ก็เพื่อให้ เอ ไอ มันเข้าใจมากขึ้น อาจจะให้ข้อมูลพื้นหลัง หรือตัวอย่างผลลัพธ์ที่เราอยากได้คล้าย ๆ กัน
ครับ ครับ
ใช้คำสั่งเชิงลบอย่างระมัดระวัง คือบางทีเราก็ต้องบอกว่าไม่ต้องการอะไร เพื่อกันไม่ให้มันแบบสร้างอะไรที่เราไม่เอาออกมานะคะ
ครบเลยนะครับ ทั้งกำหนดบทบาท เป้าหมาย ตีกรอบ ให้ข้อมูลเพิ่ม แล้วก็บอกสิ่งที่ไม่ต้องการ เป็นการสร้างเอ่อสภาพแวดล้อมให้ เอ ไอ ทำงานได้ตรงเป้าที่สุด
ใช่ค่ะ เหมือนสร้างสนามเด็กเล่นที่มีขอบเขตชัดเจนให้ เอ ไอ ทำงานได้เต็มที่แต่ไม่หลงทาง
แต่ว่าเอ่อการจะเอาเรื่องที่ดูเหมือนจะเน้นรายละเอียดทางเทคนิคมาก ๆ แบบนี้ ไปอธิบายให้ผู้บริหารระดับสูงฟังเนี่ย ผมว่าน่าจะท้าทายเหมือนกันนะครับ คือทำยังไงให้เขาไม่รู้สึกว่า โอ้โหมันดูยุ่งยากจังทำไมฉันต้องมาทำเอง ให้ลูกน้องทำก็ได้นี่นา เอกสารมีพูดถึงประเด็นนี้ไหมครับ
มีเลยค่ะ และตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมาก เอกสารเสนอให้เปลี่ยนมุมมองไปเลยค่ะ คือให้วางกรอบเรื่อง Meta Prompting ใหม่ เป็นเหมือนกับวิสัยทัศน์ผู้นำกับคู่มือ เอ ไอ หรือ The Visionary Leaders เอ ไอ Playbook
อ๋อ คู่มือ เอ ไอ สำหรับผู้นำ
ใช่ค่ะ คือชี้ให้เห็นว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคจ๋าๆนะ แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่ผู้นำเนี่ยสามารถใช้ชี้นำ เอ ไอ ได้โดยตรงเลย เพื่อกำหนดทิศทางแล้วก็เอ่อออกแบบผลลัพธ์ให้มันสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กรจริง ๆ
โอ้โห ฟังดูแล้วมันยกระดับขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การสั่งงาน เอ ไอ แต่เป็นการใช้ เอ ไอ เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์องค์กร ผ่านการกำหนดทิศทางด้วย Meta-Prompt นี่เอง
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากแค่เป็น user มาเป็นเหมือนสถาปนิกที่ออกแบบการทำงานร่วมกับ เอ ไอ เลยนะคะ การที่ผู้นำเข้าใจแล้วอาจจะลองลงมือทำเองบ้างเนี่ย จะช่วยให้มั่นใจได้ว่า เอ ไอ มันเดินไปในทิศทางเดียวกับเป้าหมายใหญ่ขององค์กรจริง
เป็นการนำการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ไม่ใช่แค่สั่งงานเฉยๆ
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เอกสารก็มีแนะนำให้ใช้พวกอินโฟกราฟิกช่วยด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่บอกว่ามีแนวคิดพิมพ์เขียวหรือ Blueprint
ค่ะ ค่ะ มี Blueprint ที่จะแสดงองค์ประกอบต่างๆ ของ Meta-Prompt ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีเข็มทิศหรือ Compass ที่ชี้ให้เห็นว่า ไอ้เจ้า Meta Prompts เนี่ย มันนำทาง เอ ไอ ไปสู่ประโยชน์เชิงกลยุทธ์ได้ยังไงบ้าง
อืม ก็ช่วยย่อยเรื่องซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทำให้ผู้บริหารเห็นภาพรวมเร็วขึ้น แล้วก็เชื่อมโยงได้ว่า เออ การเขียน prompt แบบนี้มันส่งผลต่อธุรกิจยังไง
สรุปแล้วนะครับ Meta Prompting เนี่ย ถ้ามองแบบองค์รวมมันก็คือการวางโครงสร้างการสื่อสารกับ เอ ไอ อย่างมีกลยุทธ์จริง ๆ เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของ เอ ไอ ออกมาใช้ในระดับองค์กรเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ ถ้าเรามองในมุมอินโฟกราฟิกอีกแบบ ที่อาจจะเรียกว่าจากแนวคิดสู่ข้อมูลเชิงลึกหรือ from idea to insight เนี่ย การใช้ Meta Prompt มันก็เปรียบเสมือนสะพานเชื่อมเลยนะคะ ระหว่างคำถามเชิงกลยุทธ์ที่อยู่ในใจของผู้นำกับคำตอบที่อาจจะเปลี่ยนเกมที่ เอ ไอ สามารถมอบให้ได้
อืม
ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ การที่เราเชี่ยวชาญในภาษาใหม่นี้ หรือก็คือ Meta Prompting เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของทักษะหรือความคาดหวังที่เรามีต่อผู้นำในยุค เอ ไอ นี้ไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ